สวัสดี <laughs> วันนี้เราจะไป
วันนี้ไปแถวชิบูย่านะคะ
StarBucks Roastery กันนะคะ อยู่ในโตเกียว Let's go. อาหารจานแรกของเรามาถึงแล้ว
คาเมล่า
กูก็เขินว่ะเชื่อที่ทำอะไรแบบนี้เลย ซาจานที่สองมาเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้โห ความ detail ของ Princess ของเรานะคะ เราต้องมีการ mark จุดก่อน ห้าคนห้าคน
ตัดเลยพี่ตัดไปเลย
จากฝั่ง
นี่นะครับ
ได้เหรอ
สปาเกตตี้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นนาโปลีนะฮะ ส่วนอันนี้คืออะไรนะฮะ
บองโกเล่
บองโกเล่อ๋อครับ เหมือนที่ผมทำที่บ้านเลยครับ มีซุปลอยๆฮะ
เมื่อกี้นะคะ เราไปกินร้านอาหารที่ชื่อว่าซิลินการ
เซลิงคังครับผม
นี่แหละ นี่นะคะ ใช่ว่า วันนี้นะคะเรามาถึงร้านที่สองกันแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า ครีมราเช่นะคะ หนึ่งถ้วยราคา 700 เยน มี2สกู๊ปถ้าสั่งแค่สกู๊ปเดียว 600 เยน ดังนั้นก็คือทุกคนเนี่ยสั่ง 2 สกู๊ปกันหมดเลย อันนี้เป็นรสยูสุนะคะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต dark chocolate แบบวีแกนก็คือไม่มีนมนะคะ อันนี้เป็นถ้วยของน้องแบงค์ใช่ไหมรสอะไรเอ่ยน้องแบงค์
ใช่ครับ ผู้ชายสายหวานครับผม
สตรอเบอรี่กับ
กับวานิลานะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วน้องแบงค์เนี่ยจะสั่งยูสุแต่แก้วแบบว่าแบงค์แก้วสั่งแล้วแบงค์ <laughs> เปลี่ยนก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นของจอยนะคะรสอะไรบ้างเอ่ย
European เอสเปรสโซ่กับซากุระ
เฮ้ยน่ากิน อันนี้ของดิว รสอะไรเอ่ย
Earl Grey กับทีรามิสุ
ทีรามิสุเจ้าหญิงของเรา
กำลังหา
เขาถ่ายรูปอยู่นะคะจะเป็นรสโฮจิชะแล้วก็ซาบายอง with
ซาบังยอง
โอเคเรามากินกัน เดี๋ยวกินให้ดูดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กิมมิกหนึ่งของร้านนี้นะคะ เขาจะให้เราเลือกช้อน ช้อนจะมี 3 แบบ มีช้อนไม้ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็คือ
คิเซ
ช้อนฟอยล์ภาษาญี่ปุ่นก็คือ
ไม่รู้ครับ เพราะมันทับศัพท์ครับผม ต้องไปอ่าน
และอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นช้อนพลาสติก พลาสติโก
พลาสติก
อ๋อกุลาสติกโอเค ซึ่งเราทุกคนเนี่ย เลือกช้อนไม้คิเซนะคะ
ช้อนที่ยังไม่กินไป
เรารักธรรมชาติกันครับผม
ใช่แล้ว เย้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดหมายของเราจริงๆนะคะ หลังจากเราแวะไปสองร้าน และตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้าน
ใช่เหรอ
Starbucks Reserve Roastery กันนะคะ
นี่ชื่อเต็มด้วย
นี่
มันพิเศษยังไงคะร้านนี้
มันพิเศษคือ <laughs> เอ้ย เราทำการบ้านมา
เรากัน
คือเขาว่ากันว่ามันมีอยู่5แห่งในโลก
ห้าแห่งเลยเหรอ มีที่ไหนบ้างคะ
ห้าที่ โอ้โห <laughs> นิวยอร์ก
อืม
แน่ๆที่หนึ่งนะคะ น่าจะเซี่ยงไฮ้อีกหนึ่งที่นะคะ อีก2ที่ เดี๋ยวจะมีซับไตเติลขึ้น <laughs> จำไม่ได้
ญี่ปุ่นไงที่หนึ่ง
อันนี้เป็นที่ที่5ถ้าจำไม่ผิดเนาะ
อ๋อ
เส้นนี้นะคะ แทนไป อันนี้นะ เดี๋ยวจะมีซากุระบาน
นี่คือต้นซากุระทั้งหมด
ใช่
ทั้งแถบนี้เลย
ไม่ใช่ต้นสนต้นมะม่วง
ไม่ใช่ต้นอะไรโง่ๆมา
<laughs> เป็นต้นซากุระ เดี๋ยวเราจะมาดูซากุระกันในอีกสัก1หรือ2สัปดาห์
ตอนนี้ยังไม่บาน
เนาะ เราไปไหนนะ เราไป Starbucks มันพิเศษยังไง ยังบอกไม่จบมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นตึกทั้งตึกเนี่ยเป็น
ใช่
Starbucks หมดเลย
ทั้งตึก
4ชั้น
อืม
ใช่ ชั้น1จะเป็นกาแฟ มันจะมีชื่อเฉพาะ ชั้น2จะเป็นทีวาน่า ชั้น3 มีอีกชื่อหนึ่ง
ที่วาน่า
และชั้น4เนี่ยจะเป็น Lounge Rooftop
อ
ซึ่งออกืมาชมวิวได้
ม มันก็คือจะเห็นซากุระแถบนี้ทั้งแถบ
ถ้าเป็นตอนนี้มันก็จะเห็น
มันก็จะเห็นต้นไม้ร้าง <laughs> ต้นไม้ผีสิง
ต้นไม้ผี เรา
เอาเจ้าหญิงแวะ
ไม่มีซากุระแล้ว แวะสบง
แวะแป๊บนึงนะคะ
เราเริ่มอยากเข้าแหละ แต่เราไม่มีเงิน เนื่องจากว่าเงินที่เรามีอ่ะ เราซื้อกล้องไปหมดแล้ว ทั้งหมดเนี่ย กล้องยังไม่พอกล้องอ่ะ
แต่จะ
ไม่มี micro card SD card อีกประมาณ 7,000 นะคะ รวมๆแล้ว 70,000 เยน มาดูคลองดีกว่า
ไปดูเออพาไปดู
เขาเรียกคลองหรือแม่น้ำ มีน้ำไหม กำลังจะบอกว่า
เฮ้ยมันเคยมีเป็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าคุณผู้หญิงผู้ชายมาพายเรือน่าจะ
แม่จำไม่ได้เรือติด <laughs> เรือติดกับไหม
เรือติดนะคะ ตอนช่วงนี้ไม่รู้น้ำน้อยหรือว่ามันจะน้อยอย่างนี้ไปตลอดทั้งปี
นี่
คัด
ค่ะ
และตอนนี้นะคะ ข้างหน้าของเราก็คือ Starbucks Reserve Roastery in Tokyo นะคะ เป็นสาขาที่ 5
แล้วทำไมมีแค่สี่ใบวะอ๋อ
นี่
อืม
แล้วกดยังไงต่อนะ อ๋อ นี่ไง
นี่ไงมาแล้วไปแล้ว
บอกว่าเหลืออีก227คิว
มันดี
กำลังดูว่าแถวนี้มีอะไรทำอุ้ย top rated เยอะนะ
นี่
อ๋อกูดูร้านอาหารอีกแล้วไม่ควร
เราเพิ่งกินไปสองร้านนะพี่
เอาแต่แบบโอ้โห กินอ่ะ
อืมจริงอยากให้ดูตรงที่ซากุระบานนับนึงนะ
โอเคโอเค
นี่ตรงเนี้ยคือมันแบบ มันซูมดูได้เห็นไหมมีซากุระ
ผมมัน real time มัน real time จริงๆเหรอวะเนี่ย
real time
คือแบบเอา
เนี่ยมันเริ่มเป็นใบเขียวแล้วว่าอาทิตย์ที่แล้วมันยังเป็นชมพูอยู่เลย
มาจิโจเคียว มะจิโจเคียว
ความรู้ใหม่
อัปเดตตลอดเลยเหรอ
จากพี่วินนี่
จิ
จริง
จงแปลว่า
คิวเลยเหรอวะ
น้องแบงค์ขออีกที ทาไดอิมัสโนะ
ทาไดมาโนมาจิโจเคียว
หนา
โจเกียว
มีเสียงกระซิบครับ
ทาไดมาโนมาจิโจเกียว
ทาไดอิมาโนะ มาจิโจเกียวแปลว่า สถานการณ์การรอ และ เบอร์ตอนเนี้ยอยู่เบอร์
860
เนี่ย
860
ซึ่งเราเบอร์อะไร
Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the cloud. And every day we search a meaning, every cloud has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting. And even if you drift and fall, look the mountains still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. Stay dreaming. Fly away to the sky, shining bright like a shadow. Fly away to the sky, shining bright like a sunshine, dreaming high like the stars, dancing through with the clouds. And every day we search a meaning, every Has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting.
โอ้ยนั่งเฉย
คือแบบเห็นเมื่อกี้ลงก็คือฉันแบบ แล้วก็เมื่อกี้แย่งกับคนญี่ปุ่นอีกคนนึงด้วยแต่ว่าฉันเดินแบบเสียบขาไวมาก ตายแล้วอย่าเกลียดฉันนะ ไม่เป็นไรบอกสองคนนั้นก่อน
โอเค และนี่นะคะ
มาแล้ว
อ๋ออันนี้นะคะได้แก่ซากุระแมคเกียโต้ ของชายหนุ่มของพวกเรานะคะ น้องแบงค์
หนุ่มสายหวานคนเดิม
หนุ่มสายหวานนะคะอันนี้ที่สองได้ชื่อว่า Barrel Age Cold Brew คาฟคาคืออะไรเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่ามีเลมอนเป็น sour นะคะ
มีกาแฟไหมคะในนั้น
ไม่มี มีเป็น cold brew กาแฟ
อ๋อ
cold brew coffee
อื ม
lemon juice Lemon sour maple syrup
นั่งไหนได้บ้างเนี่ย
ตั้งได้นะเนี่ย
ถ่ายรูปยังคะ
อันนี้คืออะไรหรอ
Blossoming to Sakura
ไหนอ่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่สามารถกินซูชิได้ มากมายกี่จานเนี่ย
20นะตอนนี้11 จาน11
20 เดี๋ยวอีก9จานกำลังจะมา
เบาๆค่ะ ลบก่อนลบลบลบ กูขอลบอ่ะ
โอ้โห ใหญ่ชิบหายของแก้วเอง ใหญ่มาก เรามาอันสุดท้าย ใหญ่มาก